อ้าวสวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ
สวัสดีครับ
พบกับ
ตอนนี
กลุ่มคนรักนกเขา
้ เจ้ามะขามหวาน
สาย 5นะครับ
เจ้าขามหวานเอาแต่เช้าเลยครับ
คือมื้อนี้ ออกล่าเลยครับ เจ้ามะขามหวานครับทำแต้มตั้งตี 5เลยโดย อาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์อันนกหมานครับ เจ้าของเจ้ามะขามหวานนะครับ
ตอนนี้จะไปเอานกลงครับตอนนี้นกโดนแล้วครับ
มาหาผมแตะเช้าพูดหมายครับ ข้างคลองนู่นครับ
อยู่หัวเสาครับอยู่หัวเสา
หัวเสา
ตอนนี้ได้เฉลยแล้วครับตอนนี้เฉลยติดแล้ว
มาหาผมแตะเช้าเลยครับ หาผมแตะเช้าแตะตี 5 ครึ่ง
แต้มแรกครับแต้มแรกไม่แรกครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่าโตหมายหรือเปล่าผมบอกว่านกตัวนี้เป็นริ้วตันครับอยู่หลังบ้านผม มันขันใส่นกผมเสมอเสมอผมนั่งฟังอยู่
แต่ผมหัวที่ได้ตัวไม้บ่ครับมัน
ครับเดี๋ยวครับเอาโตลงมาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นโตหมายเฮาบ่นะครับเนาะ
เอามาสองตัวครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาลงมาให้เบิ้งครับ ตอนนี้ย่างไปเอาไม้ลงให้ดูตัวชัด
ครับ
รอแป๊บครับรอแป๊บนึงครับ
หมาย ข้างคลองครับผมทำเลมันเป็นธงหน้าครับ
รอแป๊บนึงครับ
พอดีเป็นธงหน้าเราก็
นี่เอาตัวลงมาให้ดูครับ
ครับเป็นตึกเป็นห้องเซาเป็นตึกเซาครับน่าสินอนอยู่ใน
ครับตอนนี้โดนแล้วครับโดนแล้วนี่
ครับ
เห็นแต่หางครับเห็นแต่หาง
ครับ
ครับเดี๋ยวลงมาให้ดูครับลงมาให้ดูดูตัวกันใช่ตัวไม้หรือเปล่าครับหลิวตัน
เจ้ามะขามหวาน นะครับลงมาเบิ่ง คอยลงมาเบิ่งโตกันครับ
ใช่หลิวตันหรือเปล่ามะขามหวานเอาได้เปล่าหลิวตัน
ขามหวานจัดตะเศร้าเลยครับโอ้
ขามหวาน
มัน
ตัวเก่งครับตัวเก่งฝึกจนเก่งครับ
สูตรเพิ่น
ฝึกจนเก่งครับนี่ครับเฉลยครับ นี่ครับโอ้สวยมากครับเฉลย
โอ้
โอ้สนับปีกเยอะ
โอ้งามงามงาม
โอ้งามงามสวย
เดี๋ยว
โอ้ศพโอ้ศพใหญ่ดีป่ะ
ครับ
น่าเป็นริ้วตันล่ะริ้วตันแต่ละปีกต้นแล้วริ้วตัน
นก เดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวคอยเบิ้งหัวมันครับเดี๋ยวเบิ้งหัวเบิ้งนั่นมัน
ริ้วตันริ้วตัน
ตัวผู้แน่นอนครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับตัวผู้แน่นอนครับ
ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนให้
ตัวใหญ่ด้วยขาก็ใหญ่ริ้วตันริ้วตัน ของแท้เลย มึงจะนับปีแล้ว
ยังไม่รู้ว่าหลิวตันหรือไม่หลิวตันเพราะว่า บ่ได้นั่งเฝ้าครับบ่ได้นั่งเฝ้ามีแต่
คำหวานโชว์
เอา
ความรอหน่อยครับคำหวานโชว์ความรอหน่อย
โอ้
ศพที่9ครับศพที่ 9 อาทิตย์นี้
บักขามหวาน ครับเก็บครับเก็บนกตัวนี้เก็บไว้ในค่ายกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม
เขาไว้ค่ายครับ นก
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม
กำลังถ่ายขนพอดี โอ้สร้อยเยอะ
ตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมแต่ว่าบ่รู้จักว่าตัวหมายต้องเดี๋ยว
มะขามหวานทำแต
ผมจะขังไว้ก่อนค้รับขังไว้ก่อนนะครับว่าผมบ่ได้ยินเสียง
ม
ผมจังค่อยสิปล่อยมันถ้าบ่ปล่อยมันผมก็ต้อง พูดละครับเอาขึ้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปพอผมเลี้ยงไว้ให้
แต่ปากสนิทดีอยู่
นะครับ นก
ครับ
มื้อนี้เป้าหมายครับเป้าหมายสิไปไสมื้อนี้
ไป ทางวัดดอนหวายครับ
ตามหยัง
ตามเจ้าสามกุก
มีแน่นอน
เพราะว่าไปเจอไว้เมื่อวันก่อนครับ
ครับ เอาเสียวตัวใดลง เอาตัวใดลงครับ เอาเสียวปากกาหรือเอาแบบ
เอา
ขามหวานลง
ขามหวานครับ ขามหวานเป็นล่าครับ
ชัวร์แม่นบ่ครับ
ชัวร์ครับ
เอาฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หมานหมานแล้วครับ มื้อนี้หมานแต่เช้าแล้วครับผม
นี่ก็ว่ามาเอาล่าริวตัน บ่ฮู้ว่าริวตันหรือเปล่าครับ แต่ว่าต้องตามดูครับ เพราะว่าต้องไปขังเบิ่งก่อนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดี